เบิ่งพี่น้อง มันเห็ดอีหยัง มันคือดอกใหญ่ดอกเปแท้บาดนี้ เบิ่งเด้อ เบิ่งเด้อ ป๊าดติโถ เห็ดอีหยัง หึ แต่ฮู้สึกว่ากินได้อยู่ หอม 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 พุ้นน่ะ อีกเด้อนี่ แม่นบ่ เบิ่ง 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 ป๊าดติโถ เห็ดอะไรเนาะแบบนี้ ดอกใหญ่ดอกงามคักแท้ โอ้ย พุ้นน่ะ เฒ่าแล้ว เฒ่าแล้ว แต่ว่ายังแข็งอยู่เด้นี่ กินได้ กินได้ บรรดาเห็ด นี่ อีกดอกหนึ่ง พุ้น ดอกบักใหญ่เลยพุ้น เห็ดอีหยังดอกซื่อมัน พุ้น อีกดอกหนึ่งค่ะ ปัด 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 ซ้ำคือหมานแท้มื้อนี้ ซุ่มสี่ซุ่มห้ามาก็ได้อยู่ แต่หอมหอม หอมคือเห็ดไข่เห็ดปวกไปจั่งซั้น เอา หาต่ออีกก่อนพุ้น ทางพุ้นเน่าๆ ถิ่มก็มีหลายดอกอยู่ นี่ก็แม่นอีกดอกหนึ่ง เห็นบ่ ป๊าด คือเหลืองงามแท้ เห็ดอีหยังดุ อีกดอกหนึ่ง ดอกน้อยเพิ่น แต่ว่ากินได้อยู่ ฮู้แต่ว่ากินได้ แต่บ่ฮู้จักชื่อเห็ด เออ เห็ดจั่งซี้ฮะ
ส่วนเห็ดอื่นๆ ก็สิมีเห็ดนางดินค่ะ เห็ดน้ำหมาก เห็ดถ่าน พอได้แกงใส่กันอยู่ค่ะ
ได้แกงบักใหญ่เด้พี่น้อง
แกงใส่หลายๆ อย่าง เอามาบ้านก็เอามาถามแม่ล่ะ เพิ่นว่าเห็ดข่าว่าซั่น โอ้ย เราบ่ฮู้จักว่าเห็ดข่าพี่น้องเอ้ย ดอกบักใหญ่หนึ่ง เทิงดอกใหญ่ เทิงบ่มียาง ก็เลยบ่ฮู้ว่าเห็ดข่าเนาะค่ะ ปกติเห็ดข่ามันสิมียาง อันนี้มันเป็นสีเหลืองๆ ก็เลยลองเอามาเบิ่ง เพิ่นเอามานึ่งเฮ็ดแจ่วค่ะเพื่อนๆ แซ่บดีอยู่ค่ะ ส่วนพวกเห็ดน้ำหมาก เห็ดนางดินก็เอามาแกงค่ะ แซ่บๆ